ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับวันนี้มีแม่ลูกตัวแม่มาเปิดราคาครับ ลูกสิเป็นลูกของ KF68 เนาะ
ครับ K68 ครับ
ผู้เพิ่นว่า ผู้เพิ่นสมมา แต่ว่าใบหลอดนี่บ่มี ใบหลอดเสีย ก็เลยเว้าตามเพิ่นเว้ามานี่ครับพี่น้องนี่ครับนายเวทเอามาเปิดราคาเปิดร้านไปไหนนายเวทควมนี่
79
เปิดไว้79,000 บาท
ครับ
ต่อรองราคาได้บ่
ต่อรองราคาได้ครับ
ต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้อง79,000 บาทต่อรองราคาได้ครับ
หัวลูกแรกครับ
ลูกเท่าไหร่ก็
ลูกแรกครับ
งัวลูกแรก
ครับ ลูกสองต้องผสม
เอาเบอร์โทรนะนายเวท
0827499122
0827499122ครับเบอร์โทรนายเวทเด้อครับพี่น้อง โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นหรือว่าพี่น้องจะเข้ามาส้มตัวจริง กับเพิ่นอยู่หน้าคอกกะพิกัดอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับมาส้มน้ำเพิ่นได้ครับนี่ครับ แม่ลูกลูกแม่แม่ลูกแรก แม่นว่าไงเวท
ครับแม่ลูกแรกครับ
ลูกแรกครับพี่น้องออกกระทบแน่จักหน่อยแม่ ท้ายสูงไรได้ไงเวทแม่
147บวกครับ
147บวกท้ายสูง147บวกเด้อครับพี่น้องแต่ว่าน่าจะสูงกว่านี้อยู่เบื้องสูง
ครับสูงขนาดอยู่แต่เพื่อไปก่อน
มันเป็น ท้ายโด่งๆครับพี่น้อง ท้ายโด่งๆสูงๆนะครับตำหนิมีบ่ไงเวท
รับประกันตำหนิเบิดครับ
รับประกันตำหนิเนาะขาทกขาถอนสวงสุดทางดงหางดอก
ครับนุ่มจุงนุ่มจริงรับประกันเบิดครับ
ผมติงกับบ่มีเนาะ
ครับ
รับประกันตำหนิเด้อครับพี่น้องนะครับเบิ่งครับแม่ลูกลูกแม่ครับ ลำตัวยาวดีครับลูกก็ได้ใส่ยับแม่มาจักหน้อยบาดนี้เวท
น้อยลูกเดินมาลูกเดินมาเร็วเก่งหนู
ยับแม่มาจักหน้อยเบิ่งต้นโตแม่ลูกบังซีนเลยบาดนี้
เดินมา
เอาเบิ่งลูกก่อนก็ได้ครับพี่น้องเบิ่งลูกก่อนเบิ่งครับลูกกับ ลำโต
เงา
ยาว ยาวอาลาดครับสีแดงครับลำตัวยาวแข้งขาใหญ่ดีครับ นุ่มกับคือสิบ่มีตำหนิหรอกเนาะบ่มีตอกบ่มีติ่งหรอกเนาะ
บ่มีเลยครับบ่มีครับบ่มีครับรับประกันให้เบิดครับ
นุ่ม รับประกันลูกกะรับประกันตำหนิขาโทขาถอนสองชุดคือกันนะครับพี่น้อง รับประกันทั้งแม่ทั้งลูกเบิ่งครับลูกติด หูบวดหูดำ แข้งขาดีครับพี่น้องนะครับ สีแดงความลึกใช้ได้ หูดีบ่แม่นสิอัน หัวโล้นซะบ่นั่นคือบ่มีเขา
เออก็มีเขาแหละครับอยู่หัวหล่นนั่นแหละครับบ่ได้ตีบ่ได้หยังครับ
แม่นบ่ มันจะ น่า จะเป็นหล่นธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติครับ แล้วมีอยู่มีเขาจังน้อยอยู่
มีเขาจักหน่อยอยู่มันก็ทันได้ปลงบ่เฮ้ย
บ่ได้เฮ็ดมันครับเพิ่นบ่เฮ็ดผู้เฒ่าเพิ่นว่าที่ต้นงัว
ผู้เฒ่านี่ตัวงัว เบิ่งครับมาลูกมันนี้แหละเบิ่งแม่บาดครับ
มาลูกมาเดินมาหาพ่อ
ย่างมาจักหน่อยเนี่ยเบ็ด มันครับเนื้อตัวแม่ก็ถือว่าดีครับหนังดีครับ
ครับจับรูปใดมาขั้นใดครับ
จับได้รูปได้ใบได้เนาะเนี่ยเบ็ดเนาะ
ครับจับใดรูปใดใบใดครับ
นี่จุ่มมาอีกจักหน่อยจุ่มมาทางไหนจักหน่อย
น้อยลูกมาจึ๊ก
นะครับโครงสร้างดีเด้อครับพี่น้อง
ครับ
อยากพร้อมแน่ลูกกินนม
กินนมครับ
มันสิใกล้สิเศร้าหรือบ่ครับ
ครับ
แข้งขากันใหญ่กันครับแม่นี่เบิ่งครับแข้งขาเพิ่น ผู้หางกะงามดีอยู่ครับพี่น้องผู้หาง มีพร้อมเนี่ย ตะนอกมี
พร้อมลูกกินนมครับ
ตะนอกมีครับตะนอกใหญ่อยู่ ใส่ได้ครับ ใจลูกก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องเอาไป สมมาไหมรอเลือกพอดังๆใส่ ช่วงนี้จักตัวใดดังเนี่ยนะครับมันหลายตัวช่วงนี้ ถ้าพี่น้องมักพอใดก็จัง เลือก เอาไปสมเอาไปล่อครับ ล่อมันเป็นสัตว์แล้วก็เอาไปผสมเอาจูงยางจักรอบกันนะนี่เวียน
นิ่งลูกนิ่ง ยังลูกยังมันเบิ้งลูกแล้ว
ยางทั้งแม่ทั้งลูกครับ
หัวขึ้นสวย
ทายงทายางก็ถือว่างามดีครับพี่น้องเบิ่งครับ กีบเรียบหยังก็ งามอยู่ครับกีบเรียบบ่ครบบ่หยัง กีบเรียบเพิ่นงามครับ
งามสวยครับ
นี่ครับแม่ลูกลูกแม่ 79,000 บาทต่อรองราคาได้เบอร์โทรอีกรอบแน่ยายเวียน
0827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นเด้อครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากได้งัวแม่ลูก ลูกแม่ไปเลี้ยงก็โทรเข้ามาต่อรองราคาในเวียดเพิ่นได้ครับ
นิ่งลูก
ราคาเพิ่นก็มีไว้ต่อรองครับพี่น้องราคามีไว้ต่อรองเขาโทรเข้ามาต่อรอง
ต้องนิ่ง
นำเพิ่นได้เลยครับถ้าผู้ใดมักครับ ลูกแม่ครับ เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็ได้ครับพี่น้อง
หายากครับมันหายาก
ช่วงนี้ก็ บ่ได้ถ่ายบ่ค่อยได้ถ่ายครับช่วงนี้ใหญ่เวทก็ หางัวอยู่ บ่แม่น10มื้อแล้วบ่เฮือ
โอ้ยกลายก็10 มือไปเป็นเดือนหมดแล้ว
10มื้อประมาณ10มื้อแล้วครับนี่บ่ได้มาถ่ายให้เพิ่น
หายากครับมันหายาก
เทิงช่วงนี้ก็เทิงบุญเทิงงาน ใหญ่เวทก็ ลำพูนเฮาก็มาเนาะ บอกว่าเอาสาวลำพูนมาฝากแหน่ก็บ่มาเด้อนี่ครับ บอกว่าสาวลำพูนมาฝาก
หายากครับมันหายาก
สาวก็หายากงัวก็หายากเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง งามครับมองครับแดงแดงดี พิกัดอยู่บนโนนสูงครับตำบลนาเวียงอำเภอเสนาคณิคม
ถือใจส่งฟรี100 โลห้องครับ
จังหวัดอำนาจเจริญครับเพิ่นว่าถือใจส่งฟรี100 กิโล ครับกีบเรียบงามดีเด้ครับนี่กีบเรียบนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ครับ
บ่ครบบ่หยังครับนี่ครับ เพิ่นก็มีขี้แหน่จักหน่อยเพิ่นบ่ได้ล้าง
ไอ้ล่างครับง่วงบุญเห่ายังวะ ของมันลม
ย่างน้ำก้นแม่ดีเนาะ
ลมอยู่ไหนดิ
แม่ไปยืนอยู่ไสก็ย่างน้ำก้นแม่ ครับลูกสาวนี่ เลี้ยงอ้วนๆนี่ เป็นตัวใหม่หรอครับพี่น้องนี่ยังอยากอันนี้จักหน่อยอยู่
หัวขังคอกจอย
เพิ่นขังขวากไว้ มันก็ลงรถเนาะยายเวียนเนาะ เบิ่งครับ
เถิดดีครับยกหัวดี ทั้งแม่ทั้งลูก
79,000 บาทครับพี่น้องเอาย่างอีกรอบกันนะยายเวียดโซ่ตัวอีกรอบย่างอีกรอบกันนะ
จะรอบตัวลูกยังจะรอบตัวลูกแล้วมันจะรอบ
มื้อนี้ตัดหญ้าใหม่เป็นที่
มาลูกมา
ตื่นตาแหน่หน่อยครับงามๆแหน่มื้อนี้ ทายงทายางครับ ว่า
ยกดีย่อดีครับ
แม่ไปใส่ลูกก็ไปหั่น หูครับหูทั้งแม่ทั้งลูก
จับใดไม้ใดครับ นิ่งลูกยิ้มสวย
ไผมักใสกระทบก็โทรมาต่อรองเอาครับพี่น้อง ราคามีไว้แต่ต่อรอง แล้วก็เพิ่นก็ ส่งฟรีพร้อม100 กิโลพร้อมเพิ่นว่า
ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100กิโลผู้ใดสนใจท่านใดสนใจอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงก็ โทรหาเพิ่นต่อรองกับเพิ่นเอาครับพี่น้อง เบิ่งครับ งามอยู่ครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องพ่อเลี้ยงผู้ใดมีเงินทุนนี่ก็ เกี่ยเขาแล้วนี่กินเฟี้ยงหอมๆรถบัดนี้ เบิ่งครับ ลูกประมาณจักเดือนเท่านี้เป็น
ประมาณ4 เดือน5 เดือนนี่นะครับ
4-5 เดือนเนาะลูกเนาะ
ครับ
ลูก4-5 เดือนเด้อครับพี่น้องมึงครับ เอาไปขุนเอาครับพี่น้องพร้อมๆก็เอาไป ก็ถือว่าใช้ได้ละครับ บ่ถือว่าผอมแห้งก็ถือว่าลูกกินนมก็ กลางๆครับกลางๆเอา เบอร์อีกรอบเนี่ยเพื่อนให้พี่น้องเพิ่นโทรเข้ามาอีกรอบกันนะ
เดินนะลูกเดินเดินเดิน
เบอร์โทรบ่แม่นเดิน
0827499122
0827499122ครับพี่น้อง
ใจหอดเฮือนกักครับ
ถึกใจส่งฟรีฮอดบ้านฮอดเฮียนฮอดคอก คุณละครับพี่น้องตำหนิรับประกันให้เทิงแม่เทิงลูก มีตำหนิยินดีไปเอามาคืน
คืนแล้วครับบอกแปลขึ้นเองนะครับ
เพิ่นไปเอาคืนเองครับเพิ่นบ่ได้แหมาส่งครับ ค่ารถบ่ได้เสียเนาะยายเวทเนาะ
ครับค่ารถไม่ต้องเสียครับ
ค่ารถบ่ต้องเสียไปเอามาเอง
มีตรงนี้หม่องใดครับ
ถ่าอยู่เฮียน ถ้ามีตำหนิเบิ่งครับ ขาดกขาดอนสวงสุดหางดงหางดอกนมติง
ครับ
ตำหนิเพิ่นรับประกัน มีประมาณนี้ครับพี่น้องผู้เพิ่นรับประกันตำหนิก็สิประมาณนี้ เรื่องของ ด้านในบ่มีไผฮู้จักครับ
ครับ
ก็ฝากมือใหม่หรือว่ามือเก่า ก็พิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าตำหนิเพิ่นก็รับซ้ำนี้ครับเรื่องด้านในจังซี่บ่มีไผฮู้จักครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
มาเล่มยาลูก